สวัสดีครับนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอเวียงเก่านะครับ มาดูการขุดโคกหนองนาแปลงของคุณแม่ศรีนวลวิจิตรวันนะครับแปลงแรกของอำเภอเวียงเก่านะครับขุดที่ตำบลเขาน้อยนะครับตอนนี้เริ่มขุดได้ ในเบิร์มชุดแรกนะครับชุดแรก ขั้นตอนการขุดก็ซับซ้อนพอสมควร เดี๋ยวเรามาดูนะครับขั้นตอนว่าแต่ละชุดแต่ละชุดอ่ะมันทำยังไงบ้างครับ ขอนแก่น ใช้โดรนแบบมือถือ
ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพ่อหลวงรอเก้าทรงภาคเพียรอธิบายคนไทย
แบบโบราณนะครับ เดี๋ยวดูว่าภาพมันจะออกมาสวยงามขนาดไหนไปชมเลยครับ
ทรงอธิบายกลายเป็นหลักทฤษฎีใหม่พระราชทานชาวไทยกว่าสี่สิบทฤษฎี ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทย น้อมนำปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ใครมีที่นาที่สวนที่ไร่ ใครมีที่นาที่สวนที่ไร่ปรับแปลงที่ดินเสียใหม่ด้วยโคกหนองนาโมเดล พัฒนาคุณภาพชีวิตฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมคือเป้าหมาย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทยประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเริ่มที่จิตอาสาความคิดก้าวหน้าทำงานมีจุดหมาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบายหากแม้นทำได้นำพาเมืองไทยเรายั่งยืน กลายเป็นหลักทฤษฎีใหม่พระราชทานชาวไทยกว่าสี่สิบทฤษฎี ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยน้อมนำปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
ขั้นตอนนี้คือทั้งขุดแล้วก็ต้องเช็คนะครับว่าความลึกต้องลงไปที่
ใครมีที่นาที่สวนที่ไร่
ตาม
ใครมีที่นาที่สวนที่ไร่ปรับแปลงที่ดินเสียใหม่ด้วยโคกหนองนาโมเดล
แบบที่ออกไป ออกไว้นะครับ ตัวนี้คือต้องลงไปที่เมตรห้าสิบ
พัฒนาคุณภาพชีวิต
ส่องระดับมาจากทาง
ฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมคือเป้าหมาย
ต้นมะขาม
ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทยประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนาโมเดล
แม่
โคกหนองนาเริ่มที่จิตอาสา ความคิดก้าวหน้าทำงานมีจุดหมาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบายหากแม้นทำได้นำพาเมืองไทยเรายั่งยืน กลายเป็นหลักทฤษฎีใหม่พระราชทานชาวไทยกว่าสี่สิบทฤษฎี